และด้วยถ้อยคำที่หลวมๆเขียนเพียงว่าจะสนับสนุนให้มีการจัดทำประชามติและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไม่ปรากฏแผนงานหรือว่าโรดแมพที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนสัญญาณที่สองครับท่านประธานครับการจะดูเจตนาว่าใครมีความจริงใจที่จะทำอะไรต้องดูที่การกระทำหรือว่ากรรมกรรมเป็นเครื่องบ่งชี้เจตนาครับท่านประธานครับพูดง่ายๆคือต้องดูจุดยืนที่ผ่านมาในอดีตของพรรคแกนนำรัฐบาลชุดนี้ต่อเรื่องประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองปีกว่าที่ผ่านมาอภินิหารของขอบเขตอำนาจล้นฟ้านี้ก็ได้แสดงอภินิหารทำให้ประเทศไทยต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถึงสามคนที่ผ่านมาจึงได้มีความพยายามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่สภาชุดที่แล้วแต่ก็ล้มเหลวไปไม่ถึงไหนที่ผ่านมานะครับพรรคการเมืองแกนนำจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ได้แสดงจุดยืนต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายครั้งด้วยการแสดงออกในจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นร่างการแก้ไขจากภาคประชาชนหรือว่าร่างจากพรรคการเมืองด้วยกันเองถึงขนาดมีการ walk out จากสภาในขณะที่มีการพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ร่วมสังฆกรรมเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจู่ๆมาวันนี้กลับพลิกจุดยืนครับท่านประธานบอกว่าต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจึงทำให้มีเหตุสงสัยว่าเหตุผลที่แท้จริงหรือเจตนาที่แท้จริงของรัฐบาลชุดนี้คืออะไรกันแน่หรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นเพียงเหตุผลบางหน้าเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐท่ามกลางข้อกังขาของสังคมว่าอำนาจนี้จะนำไปสู่การลบล้างคดีสำคัญสองคดีหรือไม่นั่นก็คือคดีเขากระโดงและคดีหัวสวเป็นที่ทราบกันดีนะครับทางสังคมว่ามีความสัมพันธ์ทางอำนาจเชิงอำนาจผูกพันกับพรรคแกนนำรัฐบาลพรรคนี้หรือเพียงต้องการอำนาจรัฐเพื่อมาปัดเป่าคดีนี้ให้ให้หายไปและรักษาฐานอำนาจในสภาสูงกลุ่มเกมเป็นปราการด่านสุดท้ายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมทั้งอำนาจล้นฟ้าขององค์กรอิสระที่มาจากการแต่งตั้งจากสภาสวจึงเชื่อได้ยากครับท่านประธานครับเชื่อได้ยากว่ารัฐบาลซึ่งนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยจะมีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและรักษาไว้ซึ่งกติกาที่เป็นประชาธิปไตยหรือนี่จะเป็นเพียงการตกลงกันการสมประโยชน์กันการหลอกใช้และยอมยินยอมให้หลอกระหว่างกันหลอกใช้นั่งร้านเพื่อให้ได้มาซึ่งดาบอำนาจรัฐในการปัดเป่ามลทินให้พ้นภัยแทนที่จะแก้กลับรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญที่ไม่ยึดโยงอำนาจประชาชน